เป็นเวลายาวนานนะที่ไม่ได้มีฤกษ์เสาร์ห้านะแบบนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โอกาสทองใครที่อยากจะรวยทันใจนะ ในฤกษ์ที่ดีที่สุดเสาร์ห้าซึ่งเป็นเสาร์ที่ขึ้น5ค่ำเดือน5เท่านั้นเนี่ยจะเป็นวันที่แรงอาจารย์คิดว่าวัตถุมงคลมีเยอะแยะมากมาย แต่วัตถุมงคลที่อาจารย์ตั้งใจเป็นพิเศษว่า เอาแบบพวกเราง่ายๆตรงประเด็นตรงจุดเนี่ยนะ ต้องได้เงินเร็ว ต้องได้เงินทันใจ ต้องได้ความรักลงตัวแบบทันใจทันที เอาแบบนี้ให้ได้ โดยการบูชานะ เทพทันใจ เทพทันใจเนี่ยนะ ท่านมีชื่อเสียงมานาน ว่าใครเนี่ยไปอธิษฐานจิตขออะไรเนี่ย ได้เร็วที่สุดในบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เคยไปขอกันมามีการทดสอบกันแล้วท่านจึงเรียกว่าเทพทันใจดังนั้นนะ ใครอยากได้เงินเร็ว อยากได้ความรักที่สำเร็จเร็ว อยากให้การงานนะ ที่ตั้งใจมุ่งหวังเนี่ย มันได้มันถึงจุดที่มัน จะพอใจเร็ว อยากให้ชีวิตแล่นไปได้เร็ว และมีความสุขอย่างรวดเร็วให้ขอพรเทพทันใจ อาจารย์ทำดังนี้นะ วันเสาร์ห้าเรื่องที่ดีที่สุด รอคอยมาตั้ง7 ปีเลยนะ วันนี้อาจารย์จะปลุกเสกวัตถุมงคลเทพทันใจ ซึ่งจะมีทั้งผ้ายันนะทั้งจี้ทั้งสิ่งที่อาจารย์เนี่ยเตรียมเอาไว้อาจจะเป็นรูปแบบใดๆก็ได้ คนที่รู้สิ่งนี้เนี่ยคือคนที่มีบุญมีวาสนา จะได้ความสำเร็จแบบเร็วทันใจไม่ใช่ได้แบบธรรมดาเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่นะ อันนี้นะ ถือว่าพวกเรามีโอกาสที่ดี ถือว่าได้รู้ในช่วงเวลาที่สำคัญและถือว่าคนที่ได้ครอบครองวัตถุมงคลที่มีเทพทันใจ ซึ่งองค์เทพทันใจนี้เนี่ย อาจารย์ได้อัญเชิญมาจากประเทศพม่า นำไปอธิษฐานจิตนะต่อหน้าองค์เทพทันใจซึ่งเป็น ต้นแบบนะซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมพลังที่จะบันทึกพลังไว้มากที่สุดเนี่ยเอามาให้พวกเราแล้วแล้วเมื่อนำมาปลุกเสกในเรื่องที่ดี7 ปีเนี่ยจะมีครั้งหนึ่งใครที่พลาดครั้งนี้ไม่รู้ต้องรออีกนานเท่าไหร่นะ อาจารย์จะบอกว่าวัตถุมงคลเทพทันใจครั้งนี้เนี่ย เป็นวัตถุมงคลเนี่ย ที่เราเนี่ยนะ เชื่อมั่น ที่เราเนี่ยสามารถอธิษฐานจิตและที่เราสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องนำพาความสุขความสำเร็จความร่ำรวยแบบเร็วทันใจได้ไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองสิ่งที่คาดหวังขอให้ผู้ที่มีวาสนาได้ครอบครองวัตถุมงคลเทพทันใจชุดนี้